สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเป้งบอลเต็ง Channel ครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์บอลให้เพื่อนๆได้ฟังกันเหมือนเดิมนะครับแต่ก่อนอื่นเรามาดูผลงานของเมื่อคืนกันหน่อยละกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างก็บวกกันยับเหมือนเดิมนะครับดีใจกับเพื่อนๆที่ตามด้วยละกันนะครับส่วนใครอยากได้ทรรศนะเพิ่มเติมแบบ วี ไอ พี ทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปนะครับก็แอดไลน์เข้ามาเป็นเพื่อนกันได้ที่ ไลน์ แอท เก้าเป้งครับ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านครับแล้วก็ครอบครัวเป้งบอลเต็งทุกคนครับวันนี้วันสิ้นเดือนครับอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกับแนวทางบอลดีๆทั้งหมดแปดคู่ที่พี่เป้งคัดมาให้เพื่อนๆได้จิ้มได้เล่นกันพร้อมกิจกรรมดีๆสำหรับการทายผลบอลคู่แรกนะครับเริ่มกันเลยครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนสี่ทุ่มครึ่งแมนซิตี้พบกับอาร์เซนอลครับสองทุ่มเป็นลิเวอร์พูลพบกับไบรตันครับลาลีกาสเปนตอนตีสองเรอัลมาดริดพบกับแอตเลติกบิลเบาและตอนห้าทุ่มครึ่งอาลาเบสพบกับเรอัลโซซิดัดครับในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสตอนตีหนึ่งสี่สิบห้ามาร์เซยพบกับเปเอสเชครับเนเธอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกตอนหนึ่งทุ่มครึ่งเฟเนยูดรอตเตอร์ดัมพบกับอูเทรคครับและทเวนเต้พบกับเฮราเคิลส์ครับปิดท้ายที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีตอนสี่ทุ่มครึ่งสตุตการ์ดพบกับไฮเดนไฮม์ครับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนสี่ทุ่มครึ่งครับแมนซิตี้พบกับอาร์เซนอลที่สนามอีทิฮัดสเตเดียมครับผลงานที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้และอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมเจ้าบ้านแมนซิตี้ยี่สิบแปดนัดชนะสิบเก้าเสมอหกแพ้สามประตูได้เสียทำได้หกสิบสามเสียไปยี่สิบแปดมีหกสิบสามแต้มอยู่อันดับสามของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนทางฝั่งอาร์เซนอลยี่สิบแปดนัดชนะยี่สิบเสมอสี่แพ้สี่ประตูได้เสียทำได้เจ็ดสิบเสียไปยี่สิบสี่มีหกสิบสี่แต้มเป็นจ่าฝูงของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับฟอร์มสิบนัดหลังสุดของเจ้าบ้านแมนซิตี้ชนะแปดเสมอสองและยังไม่แพ้ใคร win rate อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดแมนซิตี้เปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมาสองประตูต่อศูนย์ในศึก เอฟ เอ คัพครับทำเงินไปได้ห้าครั้งคืนทุนสองครั้งและเสียไปสามครั้งครับเกมเหย้าของแมนซิตี้สิบนัดหลังสุดบอกเลยว่าโหดสัสๆครับชนะไปถึงเก้านัดและเสมอหนึ่งนัดยังไม่แพ้ใครอัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยนัดล่าสุดในบ้านอย่างที่บอกไปครับแมนซิตี้เปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลมาสองประตูต่อศูนย์ในศึก เอฟ เอ คัพครับส่วนทางฝั่งอาร์เซนอลฟอร์มสิบนัดหลังสุดก็ดูดีไม่แพ้กันครับชนะไปถึงเก้าและแพ้เพียงแค่หนึ่งนัด win rate อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดอาร์เซนอลเปิดบ้านเอาชนะปอร์โตมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ในศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับทำเงินไปได้หกครั้งและเสียไปสี่ครั้งครับเกมนอกบ้านของอาร์เซนอลสิบนัดหลังสุดชนะห้าเสมอสองแพ้สามอัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดนอกบ้านอาร์เซนอลบุกไปชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมาหกประตูต่อศูนย์แบบขาดลอยเลยครับ ผลงานที่ทั้งสองทีมเคยพบกัน สิบ นัดหลังสุดบอกเลยว่าแมนซิตี้ดูดีกว่าครับชนะไปถึง แปด นัดอาร์เซนอลชนะ หนึ่ง นัดและเสมอกัน หนึ่ง นัดครับนัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันเป็นทางด้านอาร์เซนอลชนะแมนซิตี้มาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสภาพความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ครับเจ้าบ้านแมนซิตี้กุนซือเป๊ปกัวดิโอลาเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลมาสองประตูต่อศูนย์ในศึก เอฟ เอ คัพเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมาสำหรับสภาพความพร้อมของทีมก่อนทำศึกในวันนี้ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนก็จริงนะครับแต่ทว่าต้องรอเช็คฟิตเหล่าบรรดาแข้งตัวหลักซะก่อนนะครับคาดว่าในวันนี้เป๊ปจะเตรียมวางหมากมาตามระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง โดยมีเออร์ลิงฮาแลนด์ออกสตาร์ทอยู่ในเป้าล่าสกอร์และจะใช้ฮูเลียนอัลบาเรสกับเควินเดอบรอยเป็นสองกลางรุกคอย support เกมอยู่ด้านหลังเหมือนเดิมครับส่วนทางฝั่งอาร์เซนอลครับกุนซือมิเกลอาร์เตต้าเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะปอร์โตมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ในศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมาเหมือนกันครับสำหรับสภาพความพร้อมของทีมก่อนลงเตะในวันนี้ก็ไม่ได้มีรายงานตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกจากเยเรียนทิมเบอร์ที่เจ็บอยู่เพียงรายเดียวเท่านั้นนะครับคาดว่าในวันนี้อาร์เตต้าจะเตรียมจัดทัพมาตามระบบ สี่ สาม สาม โดยมีบุกาโยซาก้าไคฮาเวตส์และกาเบรียลมาเตเนลลี่ผนึกกำลังล่าตะข่ายในแดนหน้าครับและจะใช้จอร์จินโญ่ปักหลักคุมจังหวะในแดนกลางตามระเบียบครับราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านแมนซิตี้ต่ออยู่ครึ่งลูกครับแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่สองลูกครึ่งเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่สนุกสูสีสมราคาเหมือนนัดแรกที่พบกันนะครับและเชื่อว่างานนี้ในบ้านของแมนซิตี้พวกเขารอเวลาล้างแค้นมานานแล้วครับแม้ว่าทางด้านสภาพความพร้อมของทีมอาจจะเป็นรองพอสมควรแต่ว่าผู้เล่นตัวหลักก็สามารถลงเล่นได้เกือบทั้งหมดครับและก็คงไม่ส่งผลกระทบต่อแท็กติกมากนักครับแล้วก็มีแววเปิดบ้านเก็บสามแต้มแบบไม่มีปัญหาครับจริงอยู่ว่าระดับของอาร์เซนอลและก็กุนซือศิษย์รักมิเกลอาร์เตต้าก็น่าจะบุกมาขอแชร์แต้มกลับออกไปเป็นอย่างน้อยนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับดูทรงคงไม่ง่ายแบบนั้นนะครับเพราะที่นี่คือ Etihad Stadium รังเหย้าที่ปราศจากความแพ้มานานแล้วครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรทราคาเปิดออกมาประมาณนี้ครับแนะนำว่าอยู่ทางฝั่งทีมต่อเจ้าบ้านแมนซิตี้น่าจะอุ่นใจมากที่สุดสกอร์ที่ออกมาน่าจะเป็นทางแมนซิตี้ชนะอาร์เซนอลอยู่ที่ สองหนึ่ง ไม่ก็ สามสอง ครับคู่นี้ใครอยากวางสกอร์สูงไว้ได้เลยครับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนสองทุ่มครับลิเวอร์พูลพบกับไบรตันที่สนามแอนฟิลด์ครับผลงานที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้และอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมเจ้าบ้านลิเวอร์พูลยี่สิบแปดนัดชนะสิบเก้าเสมอเจ็ดแพ้สองประตูที่เสียทำได้หกสิบห้าเสียไปยี่สิบหกมีหกสิบสี่แต้มอยู่อันดับสองของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางฝั่งไบรตันยี่สิบแปดนัดชนะสิบเอ็ดเสมอเก้าแพ้แปดประตูที่เสียทำได้ห้าสิบเสียไปสี่สิบสี่มีสี่สิบสองแต้มอยู่อันดับแปดของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับฟอร์มสิบนัดหลังสุดของลิเวอร์พูลชนะเจ็ดเสมอสามและยังไม่แพ้ใคร win rate อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับนัดล่าสุดลิเวอร์พูลบุกไปเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาสองประตูต่อสองในศึก เอฟ เอ ครับแต่ตกรอบไปแบบน่าเสียดายนะครับการทำเงินเข้าวินไปหกครั้งคืนทุนสองครั้งและเสียไปสองครั้งเกมเหย้าของลิเวอร์พูลสิบนัดหลังสุดดูดีมากครับยังไม่แพ้ใครชนะแปดเสมอสองนัดล่าสุดในบ้านลิเวอร์พูลเปิดบ้านถล่มสปาร์ตาปรากมาหกประตูต่อหนึ่งในศึกยูโรปาลีกครับส่วนทางฝั่งไบรตันสิบนัดหลังสุดชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้ห้า win rate อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดไบรตันเปิดบ้านเอาชนะโรม่ามาหนึ่งประตูต่อศูนย์ในศึกยูโรปาลีกครับทำเงินไปได้สามครั้งคืนทุนหนึ่งครั้งและเสียไปหกครั้งเกมเยือนของไบรตันสิบนัดหลังสุดชนะสามเสมอสองแพ้ห้าอัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับโดยนัดล่าสุดนอกบ้านไบรตันบุกไปแพ้ให้กับโรม่ามาศูนย์ประตูต่อสี่ในศึกยูโรปาลีกครับผลงานที่ทั้งสองทีมเคยพบกันสิบนัดหลังสุดบอกเลยว่าสูสีครับลิเวอร์พูลชนะสามนัดไบรตันชนะสามนัดและเสมอกันสี่นัดนัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันเสมอกันเมื่อด้วยสกอร์สองประตูต่อสองครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามในวันนี้ครับเจ้าบ้านลิเวอร์พูลกุนซือเจเกนคล็อปเพิ่งเปิดบ้านแพ้ให้กับแมนยูมาแบบน่าเสียดายสามประตูต่อสี่ช่วงต่อเวลาพิเศษในศึก เอฟ เอ คัพเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมาครับสำหรับสภาพความพร้อมของทีมก่อนลงสนามไม่มีรายงานตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเพิ่มเติมนอกจากติเอโกโชตาสเตฟานบายเซติชติเอโกอาคันตาราโชเอลมาติปเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนและอลิซงเบเกอร์นะครับเหล่าบรรดาแข้งที่ยังเจ็บหน้าเดิมและยังไม่หายดีครับคาดว่าในวันนี้คล็อปจะเตรียมจัดทัพมาตามระบบ สี่ สาม สาม โดยมีโมซาลาห์ ดาวินนูนเยส และหลุยส์ดิอาซผนึกกำลังกันล่าสกอร์ในแดนหน้าเหมือนเดิมครับส่วนทางฝั่งไบรตันครับกุนซือโรเบโตแดซาบี้นัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะโรม่ามาหนึ่งประตูต่อศูนย์ในศึกยูโรปาลีกเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมาสำหรับสภาพความพร้อมของทีมในวันนี้ก่อนทำศึกจะไม่สามารถใช้งานคาโอรุมิโตมะโซโลมอนมาร์ชและแจ็คฮินเชนวูดนะครับสามแข้งที่กอดคอกันเจ็บและไม่สามารถลงช่วยทีมได้แน่นอนครับคาดว่าในวันนี้แดซาบี้จะจัดทัพมาตามระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีแดนนี่เวลเบกออกสตาร์ทอยู่หน้าเป้าลาตะข่ายและจะใช้ชิมงอาเดงกราฟากุนโดบูโอนานอตเต้กับอันซูฟาติเป็นสามประสานกลางลุกคอย support อยู่ด้านหลังตามสูตรเลยครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านลิเวอร์พูลต่ออยู่ลูกครึ่งแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่สามลูกครึ่งครับเรทราคาเปิดออกมาแบบนี้นะครับพี่เป้งมองว่าสูงไปสักหน่อยครับถ้าเทียบจากสถิติการพบกันบอกเลยว่าทั้งสองทีมสูสีครับเรียกว่ากินกันไม่ลงเลยก็ว่าได้แถมไบรตันนะครับเป็นทีมที่กัดไม่ปล่อยสู้สุดใจขาดดิ้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่เป้งมองว่าลิเวอร์พูลเนี่ยถึงจะชนะก็ไม่น่าจะชนะขาดถึงขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อพิจารณากับเรทราคาแล้วก็ภาพรวมต่างๆพี่เป้งขออยู่รองไบรตันก็แล้วกันครับสกอร์ที่ออกมาพี่เป้งมองว่าลิเวอร์พูลน่าจะชนะไบรตันอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ ไม่ก็ สองหนึ่ง เท่านั้นครับ ลาลีกาสเปนตอนตีสองครับเรอัลมาดริดพบกับแอตเลติกบิลเบาที่สนามซานติเอโกเบอร์นาบิวครับผลงานที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้และอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมเริ่มกันที่เจ้าบ้านมาดริดครับ ยี่สิบเก้า นัดชนะ ยี่สิบสอง เสมอ หก แพ้ หนึ่ง ประตูได้เสียทำได้ หกสิบสี่ เสียไป ยี่สิบ มี เจ็ดสิบสอง แต้มเป็นจ่าฝูงของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้ จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านบิลเบา ยี่สิบเก้า นัดชนะ สิบหก เสมอ แปด แพ้ ห้า ประตูได้เสียทำได้ ห้าสิบ เสียไป ยี่สิบหก มี ห้าสิบหก แต้ม อยู่อันดับ สี่ ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดของเจ้าบ้านมาดริดชนะ หก เสมอ สี่ และยังไม่แพ้ใคร win rate อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดมาดริดบุกไปชนะโอซาซูน่ามา สี่ ประตูต่อ สอง ครับทำเงินไปได้ ห้า ครั้ง และเสียไป ห้า ครั้ง เกมเหย้าของเรอัลมาดริด สิบ นัดหลังสุดชนะ เจ็ด เสมอ สาม และยังไม่แพ้ใครอัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับนัดล่าสุดในบ้านเรอัลมาดริดเปิดบ้านเอาชนะเซลตาบิโกมาแบบขาดลอย สี่ ประตูต่อศูนย์ส่วนทางด้านบิลเบาครับฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดชนะ หก เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง win rate อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดบิลเบาเปิดบ้านเอาชนะอาลาเบสมา สอง ประตูต่อศูนย์ครับทำเงินไปได้ หก ครั้งคืนทุน หนึ่ง ครั้งและเสียไป สาม ครั้งเกมเยือนของบิลเบา สิบ นัดหลังสุดชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ สอง อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดนอกบ้านบิลเบาบุกชนะลาสพามาสมา สอง ประตูต่อศูนย์ครับส่วนผลงานที่ทั้งสองทีมเคยพบกัน สิบ นัดหลังสุดมาดริดดูดีกว่าครับชนะไปถึง เจ็ด นัดบิลเบาชนะ สอง นัดและเสมอกัน หนึ่ง นัดครับนัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันไปทางด้านมาดริดบุกชนะบิลเบา สองศูนย์ ครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามในวันนี้ครับเจ้าบ้านมาดริดเหลือตัวเจ็บหน้าเดิมๆครับไม่ว่าจะเป็นติโบกรูตัวดาบิดอาลาบาเอดูอาโดคามาวิงกาและอาเดมิริเตานะครับซึ่งกอดคอกันเจ็บอย่างต่อเนื่องครับเช่นเดียวกับเวนิซิอุสจูเนียร์ที่ค้างโทษแบนเหลือหนึ่งนัดเท่านั้นเองครับส่วนในวันนี้หัวหอกเดเนน่าก็จะวางโรดิโกลงล่าตะข่ายร่วมกับโคเซลูครับส่วนเกมรุกน่าจะวางจูดเบลลิงแฮมปั้นเกมรุกอยู่ด้านหลังเหมือนเดิมตามระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง ครับส่วนทางด้านแอตเลติกบิลเบาผู้มาเยือนครับเหลือแข้งที่ยังเจ็บหน้าเดิมอย่างอันเดรอาเรรายูริเบซิเซ่และอินยินโกการาเรตาก็ไม่น่าพร้อมลงสนามในวันนี้ครับเกมตรงกลางในวันนี้ก็จะวางมิเกลเบสกากับเบนยัตปราดอสปั้นเกมร่วมกันเพื่อส่งไม้ต่อให้กับกอกากูรูเซตาที่รอร่าสกอร์อยู่ในแดนหน้าตามระเบียบครับเรทราคาคู่นี้นะครับเปิดออกมาให้ทางชาวบ้านเรอัลมาดริดต่ออยู่หนึ่งลูกแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามครับสำหรับคู่นี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรสำหรับชาวบ้านมาดริดนะครับเพราะว่าฟอร์มดูดีซะเหลือเกินครับไม่ว่าจะเป็นเกมในบ้านแล้วก็นอกบ้านนะครับมาดริดทำได้ดีมากๆเลยครับส่วนทางด้านบิลเบานะครับฟอร์มค่อนข้างขาดความสม่ำเสมอไปสักหน่อยครับวันนี้บุกมาเจอเรอัลมาดริดไม่ใช่งานง่ายอย่างแน่นอนครับหนึ่งลูกน่าจะโดนแน่นอนครับต้องรอว่าลูกสองลูกสามจะมาเมื่อไหร่ก็เท่านั้นเองครับเพราะฉะนั้นเมื่อพิจารณากับเรทราคาแล้วก็ภาพรวมต่างๆแล้วพี่เป้งมองว่ามาดริดน่าจะชนะบิลเบาอยู่ที่ สองศูนย์ ไม่ก็ สามหนึ่ง ครับ โอเคครับเพื่อนๆใครที่อยากได้ทุนไปเล่นต่อแบบฟรีๆนะครับทายผลบอลเข้ามาเลยครับวันนี้จะเป็นคู่ของแมนซิตี้พบกับอาร์เซนอลนะครับใครทายผลบอลคู่นี้ถูกรับทุนไปต่อยอดแบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับกติกามีเพียงแค่คอมเมนต์ทายผลบอลล่างคลิปนี้นะครับจากนั้นแคปหน้าจอส่งรูปเข้าไปในกลุ่มไลน์กาวเปงเพื่อยืนยันตัวตนครับมาต่อกันเลยนะครับในศึกลาลีกาสเปนตอนห้าทุ่มครึ่งครับอาลาเบสพบกับเรอัลโซซิดัดที่สนามเมนดิโซโรซาครับผลงานที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้และอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมเจ้าบ้านอาราเบส ยี่สิบเก้า นัดชนะ แปด เสมอ แปด แพ้ สิบ สาม ประตูได้เสียทำได้ ยี่สิบหก เสียไป สามสิบห้า มี สามสิบสอง แต้มอยู่อันดับ สิบสาม ของตาราง อัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนทางด้านโซซิดัด ยี่สิบเก้า นัดชนะ สิบสอง เสมอ สิบ แพ้ เจ็ด ประตูได้เสียทำได้ สี่สิบสอง เสียไป สามสิบเอ็ด มี สี่สิบหก แต้มอยู่อันดับ หก ของตาราง อัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดของเจ้าบ้านอาราเบส ชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ สี่ win rate อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นัดล่าสุดอาราเบส บุกไปแพ้ให้กับแอตเลติกบิลเบามาศูนย์ประตูต่อสองครับ ทำเงินไปได้ สี่ ครั้งเสียไป หก เกมในบ้านของอาราเบส เก้า นัดหลังสุดชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้ สาม อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ โดยนัดล่าสุดในบ้านอาราเบส เปิดบ้านเอาชนะราโยมา หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนทางฝั่งเรอัลโซซิดัดฟอร์ม สิบ นัดหลังสุด ชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ ห้า win rate อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดเรอัลโซซิดัดเปิดบ้านชนะคาดิสมา สอง ประตูต่อศูนย์ครับ ทำเงินไปได้ สาม ครั้งเสียไป เจ็ด เกมนอกบ้านของเรอัลโซซิดัด สิบ นัดหลังสุดชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ สาม อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นัดล่าสุดนอกบ้านเรอัลโซซิดัดบุกไปชนะกรานาดามา สาม ประตูต่อสองครับ ผลงานที่ทั้งสองทีมพบกัน สิบ นัดหลังสุดอาราเบสชนะ หนึ่ง นัดเรอัลโซซิดัดชนะ สี่ นัดเสมอกัน ห้า นัดครับ นัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันก็เสมอกันเมื่อด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ สภาพความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ครับเจ้าบ้านอาราเบสยังคงไม่สามารถใช้งานอเล็กซานดราเซตล่าแนวรับที่เจ็บเข่าต้องพักยาวทั้งซีซั่นนะครับแต่ในวันนี้จะได้อันโดนีโกโรซาเบลที่วันนี้เรียกความฟิตกลับมาปักหลักเป็นแบ็คขวาอีกครั้งครับขณะที่คอนกูเรดีห้องเครื่องตัวหลักก็เจ็บกล้ามเนื้อครับคาดว่าในวันนี้คาร์ลอสเบนาบิเดสจะได้ลงทำหน้าที่แทนครับยังดีที่แดนบนยังอยู่กันครบครับก็คงให้โอกาสตัวหลักหน้าเดิมลงประสานงานโดยจะใช้คาร์ลอสบิเซนเต้ซามูโอโมโรดิออนและรุยส์เลโอคาลงล่าตะข่ายร่วมกันตามระบบ สี่ สาม สาม ครับส่วนทางฝั่งเรอัลโซซิดัดสภาพทีมก่อนลงฟาดแข้งในวันนี้จะไม่มีชื่ออาริส อิลุสตอนโด มาตินเมกาลันส์ อันเดรเบเลเนเชีย ไอเฮนมุนยอส และอัลบาโรโอดิโอโซลานะครับ ก็คือเหล่าบรรดาแข้งที่ยังเจ็บและไม่สามารถลงช่วยทีมได้แน่นอนครับ ส่วนอาเซนซาคายาและทาเคฟุสะคุโบะน่าจะต้องรอเช็คฟิตก่อนครับ คาดว่าในวันนี้จะลงเล่นตามระบบ สี่ สาม สาม ครับ โดยมีอันเดรซิวา เชราโดเบเกอร์และทาเคฟุสะคุโบะถ้าฟิตทันนะครับ น่าจะลงล่าสกอร์ร่วมกันในวันนี้ครับ ราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งทีมเยือนเรอัลโซซิดัดต่ออยู่ปอปอแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่สองลูกครับสำหรับคู่นี้พี่เป้งมองว่าเจ้าบ้านอาราเบสนะครับน่าจะยันเสมอได้ครับเพราะว่าช่วงหลังฟอร์มเหนียวแน่นเสลือเกินนะครับเพราะว่าหกนัดที่ผ่านมาแพ้ให้กับบาร์ซ่าแค่ทีมเดียวเท่านั้นและสามารถเก็บคลีนชีทได้ถึงสามนัดเลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรทราคาเปิดออกมาให้ทางฝั่งทีมเยือนเรอัลโซซิดัดเป็นฝ่ายต่ออยู่ปอปอครับแนะนำว่าอยู่รองเจ้าบ้านน่าจะมีลุ้นรับทรัพย์มากกว่าครับสกอร์ที่ออกมาพี่เป้งมองว่าทั้งสองทีมน่าจะเสมอกันอยู่ที่ หนึ่งหนึ่ง ไม่ก็ สองสอง ครับ ลีกเอิงฝรั่งเศสตอนตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีมาร์เซยพบกับเปเอสเชที่สนามเวโลโดรมสเตเดียมครับผลงานที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้และอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมเจ้าบ้านมาร์เซยยี่สิบหกนัดชนะสิบเสมอเก้าแพ้เจ็ดประตูได้เสียทำได้สี่สิบเสียไปยี่สิบแปดมีสามสิบเก้าคะแนนอยู่อันดับเจ็ดของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนทางด้านปารีสแซงต์แชร์กแมงยี่สิบหกนัดชนะสิบเจ็ดเสมอแปดแพ้หนึ่งประตูได้เสียทำได้หกสิบสองเสียไปยี่สิบสามมีห้าสิบเก้าแต้มเป็นจ่าฝูงของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ฟอร์มสิบนัดหลังสุดของมาร์เซยชนะห้าเสมอสองแพ้สาม win rate อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดมาร์เซยบุกไปแพ้ให้กับเรนส์มาศูนย์ประตูต่อสองครับทำเงินไปได้ห้าครั้งและเสียไปห้าครั้งเกมเหย้าของมาร์เซยเก้านัดหลังสุดดูดีครับชนะหกเสมอสามและยังไม่แพ้ใครอัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดมาร์เซยเปิดบ้านเอาชนะน็องต์มาสองประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางด้าน เป เอส เช ฟอร์มสิบนัดหลังสุดโหดสัสๆครับยังไม่แพ้ใครชนะเจ็ดเสมอสาม win rate อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับนัดล่าสุด เป เอส เช บุกไปถล่มมงเปเลเย่มาหกประตูต่อสองครับทำเงินไปได้เจ็ดครั้งเสียไปสามครั้งเกมนอกบ้านของ เป เอส เช สิบนัดหลังสุดก็ดูดีไม่แพ้กันชนะเจ็ดเสมอสามและยังไม่แพ้ใครอัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับนัดล่าสุดอย่างที่บอกไป เป เอส เช เพิ่งบุกไปถล่มมงเปเลเย่มาหกประตูต่อสองครับสถิติที่ทั้งสองทีมเคยพบกันสิบนัดหลังสุดมาร์เซยชนะสองนัด เป เอส เช ชนะเจ็ดนัดและเสมอกันหนึ่งนัดครับนัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกัน เป เอส เช ชนะมาร์เซยมาสี่ประตูต่อศูนย์ครับสภาพความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ครับเจ้าบ้านมาร์เซยจะขาดผู้เล่นตัวหลักอย่างซามูเอลซิโกและวาลองเต็งรงเซเย่นะครับที่มีอาการบาดเจ็บไม่สามารถลงช่วยทีมได้แน่นอนครับคาดว่าในวันนี้มาร์เซยจะลงเล่นตามระบบ สี่ สาม สาม ครับโดยที่สามประสานในด้านหน้าก็จะวางอิสมาอิลาซาปีแอร์โอปาเปยองและเอลิมัน เอ็น ดี ไอ นะครับลงล่าสกอร์ร่วมกันในวันนี้ครับส่วนทางฝั่ง เป เอส เช นะครับจะไม่มีมาคินยอส เพรสเนลคิมเพมเป้ มิลานสกรีเนีย เลเวงครูซาวาและเซอร์คิโอริโกนะครับที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บไม่สามารถลงช่วยทีมได้ทั้งหมดนะครับส่วนที่เหลือก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรพร้อมลงเล่นตามระบบ สี่ สาม สาม ครับนำทัพมาโดยคิเลียนเอ็มบัปเป้ อุสมานเดเมเล่ กอนซาโรรามอสและแบรดลีย์บาโคล่าก็พร้อมลงช่วยทีมทั้งหมดเลยครับเรทราคาคู่นี้นะครับเปิดออกมาให้ทางฝั่ง เป เอส เช ต่ออยู่ปปแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่สามลูกครับสำหรับคู่นี้พี่เป้งมองว่า เป เอส เช น่าจะบุกมาเก็บชัยชนะได้นะครับเพราะว่าศักยภาพของนักเตะและระบบของทีมดูดีกว่าทางฝั่งชาวบ้านเยอะอยู่พอสมควรเลยทีเดียวครับบอกเลยว่ามาร์เซยในฤดูกาลนี้เนี่ยผิดฟอร์มไปเยอะเลยนะครับวันนี้เปิดบ้านมาเจอกับ เป เอส เช ทีมจ่าฝูงของตารางน่าจะรอดยากอย่างแน่นอนครับสกอร์ที่ออกมาพี่เป้งมองว่า เป เอส เช น่าจะบุกมาชนะมาร์เซยได้อยู่ที่ สองศูนย์ ไม่ก็ สองหนึ่ง ครับ เนเธอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกอีกหนึ่งคู่ตอนหนึ่งทุ่มครึ่งครับเฟเนยูดพบกับอูเทรคที่สนามเฟเนยูดสตาดิโอนครับผลงานที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้ของทั้งสองทีมเจ้าบ้านเฟเนยูดยี่สิบหกนัดชนะสิบเก้าเสมอห้าแพ้สองประตูได้เสียในหกสิบหกเสียไปยี่สิบเอ็ดมีหกสิบสองแต้มอยู่อันดับสองของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านอูเทรคยี่สิบหก นัดชนะ เก้า เสมอ เก้า แพ้ แปด ประตูที่เสียทำได้ สามสิบเอ็ด เสียไป สามสิบสาม มี สามสิบหก แต้มอยู่อันดับ แปด ของตาราง อัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดของเฟเนยูดชนะ เจ็ด เสมอ สาม และยังไม่แพ้ใคร win rate อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นัดล่าสุดเฟเนยูดบุกไปชนะเฮเรนวีนมา สาม ประตูต่อ สอง ครับ ทำเงินไปได้ ห้า ครั้ง คืนทุน หนึ่ง ครั้ง และเสียไป สี่ ครั้ง เกมในบ้านของเฟเนยูดสิบ นัดหลังสุดชนะ หก เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดในบ้านเฟเนยูดเปิดบ้านเอาชนะเฮราเคิลส์มา สาม ประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนทางฝั่งอูเทรคฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดชนะ หก เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง อัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นัดล่าสุดอูเทรคเปิดบ้านเอาชนะเฮลมอนสปอร์ตมา สาม ประตูต่อศูนย์ในศึกบอลกระชับมิตรสโมสรครับ การทำเงินเข้าวินไปทั้งหมด หก ครั้งคืนทุน หนึ่ง ครั้งและเสียไป สาม ครั้งครับ เกมเยือนของอูเทรคแปดนัดหลังสุดชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ สอง อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยนัดล่าสุดนอกบ้านอูเทรคบุกไปเสมอกับอัลเมเร่ซิตี้มา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ สถิติที่ทั้งสองทีมพบกัน สิบ นัดหลังสุดเฟเนยูดชนะ เจ็ด นัด อูเทรคชนะ หนึ่ง นัด และเสมอกัน สอง นัดครับ นัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันเป็นทางด้านเฟเนยูดเปิดบ้านเอาชนะอูเทรคมา สอง ประตูต่อหนึ่งครับ สภาพความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ครับเจ้าบ้านเฟเนยูดกุนซืออาเน่สล็อตผลงานในลีก ห้า เกมหลังสุดพวกเขายังไม่แพ้ใครครับ ส่วนสภาพความพร้อมของทีมในวันนี้จะขาด จี วาย เซซิลกับยุสตินไบโลที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามครับ ด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยแผงมิดฟิลด์จะวางควินเตตทิมเบอร์ อีกอร์ไปเซาและยานคูบ้ามินเต ปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกหน้าเป้าอย่างซานติเอโกคิมิเนสลงล่าตะข่ายในวันนี้ครับส่วนทางด้านทีมเยือนอูเทรคครับกุนซือรอนเยนส์ผลงานในลีกห้าเกมหลังสุดพวกเขาเก็บชัยชนะได้ สาม นัด ส่วนสภาพความพร้อมของทีมในวันนี้จะขาดไมค์ฟันเนอร์ฮอนนะครับกองหลังที่ติดโทษแบนหมดสิทธิ์ลงสนาม ขณะตัวเจ็บก็ยังเป็นเยปเป้ออกเคล ทิมแฮนวอลเกอร์ โอเล่โรเมนี เกฟินกาเดล่า แอนโทนีเดสลอต และฮิตเดเตอาเวสนะครับก็บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามทั้งหมดเลยครับด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แดนกลางจะวางมารูอันอาซาคัน เยนทูสตรา และออตมาเน่บูซาอิดปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกในแดนหน้าอย่างแซมแลมเมอร์สลงบูในเกมนี้ครับราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านเฟเนยูดเป็นฝ่ายต่ออยู่ลูกครึ่งแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ สาม ลูกครับสำหรับคู่นี้นะครับไม่น่ามีปัญหาอะไรสำหรับเจ้าบ้านเฟเนยูดครับเพราะว่าพวกเขาเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้แบบแข็งแกร่งครับห้าเกมหลังสุดยังไม่แพ้ใครขณะที่ฝั่งทีมเยือนอย่างอูเทรคผลงานนอกบ้านย่ำแย่ห้าเกมหลังสุดพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้เพียงเกมเดียวเท่านั้นครับเรทราคาเปิดออกมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่ออยู่ลูกครึ่งแนะนำว่าอยู่ทางฝั่งทีมต่อเฟเนยูดน่าจะดีที่สุดครับเพราะว่าได้เปรียบตรงที่เล่นในบ้านของตัวเองและพวกเขาก็มีสถิติที่ยอดเยี่ยมในการลงเล่นทุกครั้งครับเพราะฉะนั้นเมื่อพิจารณากับเรทราคาแล้วก็ภาพรวมต่างๆแล้วพี่เป้งอยู่รองไม่ลงเลยจริงๆครับสกอร์ที่ออกมาน่าจะเป็นทางเฟเนยูดเปิดบ้านเอาชนะอูเทรคอยู่ที่สองประตูต่อศูนย์ไม่ก็สามประตูต่อศูนย์ครับ เนเธอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกตอนทุ่มครึ่งครับทเวนเต้พบกับเฮราเคิลส์ที่สนามเดกรอสเวสต์ครับผลงานที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้และอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมเจ้าบ้านทเวนเต้ ยี่สิบหก นัดชนะ สิบหก เสมอ ห้า แพ้ ห้า ประตูได้เสียทำได้ สี่สิบเก้า เสียไป ยี่สิบห้า มี ห้าสิบสาม แต้มอยู่อันดับ สาม ของตาราง win rate อยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนทางฝั่งเฮราเคิลส์ ยี่สิบหก นัดชนะ เจ็ด เสมอ ห้า แพ้ สิบสี่ ประตูได้เสียทำได้ สามสิบสาม เสียไป ห้าสิบแปด มี ยี่สิบหก แต้มอยู่อันดับ สิบสี่ ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดของทเวนเต้ชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ win rate อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดทเวนเต้บุกไปแพ้ให้กับ พี เอส วี มาศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับทำเงินไปได้ ห้า ครั้งคืนทุน หนึ่ง ครั้งและเสียไป สอง ครั้งเกมเหย้าของทเวนเต้ สิบ นัดหลังสุดชนะ หก เสมอ สอง แพ้ สอง อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยนัดล่าสุดในบ้านทเวนเต้เปิดบ้านเอาชนะสปาร์ตารอตเตอร์ดัมมา สอง ประตูต่อหนึ่งครับส่วนฝั่งเฮราเคิลส์ฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ ห้า win rate อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดเฮราเคิลส์เปิดบ้านเอาชนะโกรนิงเกนมา สี่ ประตูต่อหนึ่งครับทำเงินไปได้ สาม ครั้งคืนทุน สอง ครั้งและเสียไป สี่ ครั้งเกมเยือนของเฮราเคิลส์ สิบ นัดหลังสุดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ เจ็ด อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับโดยนัดล่าสุดนอกบ้านเฮราเคิลส์บุกไปแพ้ให้กับเฟเนยูดรอตเตอร์ดัมมาศูนย์ประตูต่อสามครับผลงานที่ทั้งสองทีมเคยพบกัน สิบ นัดหลังสุดทเวนเต้ชนะ สาม เฮราเคิลชนะ สอง และเสมอกัน ห้า นัดครับนัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันก็เสมอกันเมื่อด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อสองครับสภาพความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ครับเจ้าบ้านทเวนเต้ผลงานในลีก ห้า เกมหลังสุดพวกเขาเก็บชัยชนะมาได้ สาม นัดส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้ตัวเจ็บก็คงเป็นอเล็กฟานดูเฮนเบกนะครับที่เจ็บอยู่เพียงแค่รายเดียวด้านการจัดทัพคาดว่ากุนซือโยเซฟฮุสติงจะเตรียมวางหมากมาตามระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แดนกลางจะวางเซมสไตล์ดานรอสและมิกชาวฟลาปันเกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกในแดนหน้าอย่างริกกี้ฟานวูฟสวิงเคิลครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนเฮราเคิลส์ภายใต้การนำทีมของเออร์วินฟานเดลุยครับผลงานในลีก ห้า เกมหลังสุดพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้เพียงเกมเดียวเท่านั้นสภาพความพร้อมของทีมในวันนี้จะขาดอัดดินฮุสทิชยาเนสไวคอฟซาวาอารังเกลเซทิชนิไคโลลาเซนและสไตล์บลูมันนะครับที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามทั้งหมดครับดันการจัดทัพพวกเขาจะลงเล่นตามระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แดนกลางจะวางไบรอันเดอร์คริสมาร์เกอร์ไบรอันลิมบอมเป้และรูเบนโรสเคนปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกในแดนหน้าอย่างยิสฮอนคัมลงบูในเกมนี้ครับราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางเจ้าบ้านทเวนเต้ต่ออยู่ลูกครึ่งควบสองแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่สามลูกควบลูกครึ่งครับบอกเลยนะครับว่า เอฟ ซี ทเวนเต้พวกเขาเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้อย่างดีครับเพราะว่าห้าเกมหลังสุดพวกเขาเก็บชัยชนะในบ้านไปถึงสี่นัดบ่งบอกเลยนะครับว่าพวกเขาเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีมากๆครับขณะทางฝั่งของทีมเยือนเฮราเคิลส์ผลงานนอกบ้านย่ำแย่ครับแพ้มาสี่นัดติดต่อกันแนวรับก็ละหลวมเลยราคาเปิดออกมาให้ทางเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่ออยู่ลูกครึ่งควบสองครับแนะนำว่าอยู่ทางฝั่งทีมต่อ น่าจะดีที่สุดครับเพราะว่าทเวนเต้อย่างที่บอกไปเล่นในบ้านได้ดีสุดๆไปเลยเกมรุกก็เฉียบคมครับแมตช์นี้พวกเขาเตรียมเจอกับเฮราเคิลส์ที่เล่นนอกบ้านได้แบบย่ำแย่พี่เป้งก็เลยมั่นใจนะครับว่าทเวนเต้นัดนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปได้แบบไม่ยากครับสกอร์ที่ออกมาน่าจะเป็นทางทเวนเต้ชนะเฮราเคิลส์อยู่ที่สามประตูต่อหนึ่งไม่ก็สี่ประตูต่อหนึ่งครับ บุนเดสลีกาเยอรมนีตอนสี่ทุ่มครึ่งครับสตุตการ์ดพบกับไฮเดนไฮม์ที่สนาม Mercedes-Benz Arena ครับผลงานที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้และอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมเจ้าบ้านสตุตการ์ดยี่สิบหกนัดชนะสิบแปดเสมอสองแพ้หกประตูได้เสียทำได้หกสิบเสียไปสามสิบเอ็ดมีห้าสิบหกแต้มอยู่อันดับสามของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านไฮเดนไฮม์ยี่สิบหกนัดชนะเจ็ดเสมอแปดแพ้สิบเอ็ดประตูได้เสียทำได้สามสิบห้าเสียไปสี่สิบสี่มียี่สิบเก้าแต้มอยู่อันดับสิบเอ็ดของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับฟอร์มสิบนัดหลังสุดของเจ้าบ้านสตุตการ์ดชนะเจ็ดเสมอหนึ่งแพ้สอง win rate อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับนัดล่าสุดสตุตการ์ดบุกไปชนะฮอฟเฟนไฮม์มาสามประตูต่อศูนย์ครับการทำเงินเข้าวินไปหกครั้งคืนทุนหนึ่งครั้งและเสียไปสามครั้งครับเกมยาวของสตุตการ์ดสิบนัดหลังสุดยังไม่แพ้ใครชนะแปดเสมอสองอัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยนัดล่าสุดในบ้านสตุตการ์ดเปิดบ้านเอาชนะยูเนียนเบอร์ลินมาสองประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางฝั่งไฮเดนไฮม์ฟอร์มสิบนัดหลังสุดห่วยแตกครับชนะหนึ่งเสมอห้าแพ้สี่ win rate อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดไฮเดนไฮม์เปิดบ้านแพ้ให้กับคาสลูมาศูนย์ประตูต่อหนึ่งในศึกบอลกระชับมิตรสโมสรครับทำเงินไปได้หกครั้งคืนทุนหนึ่งครั้งและเสียไปสามครั้งเกมนอกบ้านของไฮเดนไฮม์เก้านัดหลังสุดชนะสองเสมอสามแพ้สี่อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ โดยนัดล่าสุดนอกบ้านไฮเดนไฮม์บุกไปแพ้ให้กับเอาส์บวกมาศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับสถิติที่ทั้งสองทีมพบกันสิบนัดหลังสุดสตุตการ์ดชนะไปห้านัดไฮเดนไฮม์ชนะสามนัดและเสมอกันสองนัดครับนัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันเป็นทางด้านไฮเดนไฮม์ครับเปิดบ้านเอาชนะสตุตการ์ดมาสองประตูต่อศูนย์ครับสภาพความพร้อมก่อนเกมในวันนี้เจ้าบ้านสตุตการ์ดนะครับฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมมากๆเลยครับเพราะว่าหกนัดที่ผ่านมายังไม่แพ้ใครครับขณะที่ความพร้อมก่อนเกมในวันนี้เซบาสเตียนฮูเนสกุนซือไม่มีผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนให้กวนใจเลยนะครับเท่ากับว่าในวันนี้ผู้เล่นตัวหลักก็ครบเครื่องพร้อมลงสนามทั้งหมดครับหัวหอกตัวเก่งในวันนี้เชรูชูราซี่กับเดนิสอุนดาฟก็พร้อมลงสนามลาสกอร์ตามระบบ สี่ สี่ สอง เหมือนเดิมครับส่วนทางฝั่งไฮเดนไฮม์ครับฟอร์มการเล่นก่อนเบรกทีมชาติถือว่าห่วยแตกนะครับโดยการไม่ชนะใครตลอดห้านัดที่ผ่านมาแต่ก่อนลงสนามในวันนี้ครับกุนซือแฟรงค์ชมิดมีข่าวดีให้ชื่นใจเพราะจะได้การกลับมาของเบเนดิกคิมเบอร์กองหลังคนสำคัญที่พ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งนะครับด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโดยหัวหอกในแดนหน้า ก็จะวางทีมคลายดินส์รับหน้าที่ในการปิดบัญชีเหมือนเดิมครับเรทราคาคู่นี้นะครับเปิดมาให้ทางฝั่งชาวบ้านสตุตการ์ดต่อยูลูกครึ่งควบสองแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่สามลูกควบลูกครึ่งครับพี่เป้งไม่แปลกใจเลยนะครับที่เกมนี้ราคาเปิดออกมาให้ทางสตุตการ์ดเป็นฝ่ายต่ออยู่ลูกครึ่งควบสองครับเพราะว่าผลงานของสตุตการ์ดนะครับดูดีกว่าทางทีมเยือนเยอะมากๆเลยครับแถมตอนนี้ก็กำลังลุ้นคว้าตั๋วไปเตะบอลในศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นหน้าอีกด้วยครับตอกย้ำให้เห็นชัดเจนเลยนะครับว่าเกมนี้พร้อมเดินหน้าบุกเพื่อแลกเอาสกอร์อย่างแน่นอนครับประกอบกับคู่แข่งในวันนี้คือไฮเดนไฮม์นะครับทีมที่กำลังมีฟอร์มดิ่งลงเหวแบบสุดๆก็มองเลยว่าการบุกมาเจอสตุตการ์ดที่ฟอร์มแรงขนาดนี้รอดกลับออกไปยากอย่างแน่นอนครับพี่เป้งมองว่าสตุตการ์ดน่าจะชนะไฮเดนไฮม์ไปได้แบบไม่ยากครับสกอร์ที่ออกมาน่าจะเป็นทางสตุตการ์ดชนะไฮเดนไฮม์อยู่ที่สองประตูต่อศูนย์ไม่ก็สามประตูต่อศูนย์ครับ ใครอยากได้ทุนไปเล่นแบบฟรีๆนะครับทายผลบอลเข้ามาครับคู่ของแมนซิตี้พบกับอาร์เซนอลครับโดยคอมเมนต์ทายผลบอลล่างคลิปนี้นะครับจากนั้นแคปหน้าจอส่งรูปเข้าไปในกลุ่มไลน์เก้าเป้งเพื่อยืนยันตัวตนครับพิมพ์สัญลักษณ์ at sign ตามหมายเลขเก้าแล้วก็เป้งภาษาอังกฤษครับโอเคครับมาสรุปกันหน่อยครับบอลวันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดมีนาคมแปดคู่คู่แรกพี่เป้งให้แมนซิตี้ต่อครึ่งลูกคู่ที่สองรองไบรตันที่ลูกครึ่งคู่ที่สามให้เรอัลมาดริดต่อหนึ่งลูกคู่ที่สี่ให้รองอาลาเบสที่ปปคู่ที่ห้าให้เปเอสเชต่อปปคู่ที่หกให้เฟเนยูต่อลูกครึ่งคู่ที่เจ็ดให้ทเวนเต้ต่อลูกครึ่งควบสองคู่ที่แปดให้สตุตการ์ดต่อลูกครึ่งควบสองครับเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากมีบินบวกแบบเมื่อต้นคลิปที่พี่เป้งโชว์ให้ดูนะครับก็แอดไลน์เข้ามาได้ที่ ไลน์ แอดเก้าเป้งนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเป้งบอลเต็ง Channel นะครับในกลุ่มไลน์ของพี่เป้งนะครับจะมีทรรศนะบอล วี ไอ พี แล้วก็ทีเด็ดแจกฟรีให้เพื่อนๆแบบไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับเพียงแค่เพื่อนๆพิมพ์สัญลักษณ์ at sign ตามหมายเลขเก้าแล้วก็เป้งภาษาอังกฤษนะครับหรือว่าใครสะดวกแอดแบบ คิว อาร์ Code ก็สามารถแอดมาได้เลยณตอนนี้ครับบอกเลยว่ากลุ่มไลน์ของพวกเราบวกกันไม่พักรับทรัพย์ไม่เลิกจริงๆครับบวกกันต่อเนื่องมาสิบวันติดแล้วนะครับใครสนใจแอดมาดูได้ไม่เสียหายครับส่วนในวันนี้ใครถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดการวิเคราะห์บอลดีๆอย่างนี้จากเป้งบอลเต็ง Channel ด้วยก่อนละกันนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้เพื่อนๆบวกกันไม่พักรับทรัพย์กันไม่เลิกเลยครับ